พี่น้องครับมื้อนี้ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาพบปะกับพี่น้องอสม.ผมอยากกราบเรียนว่า ตัวกับผมมีความชื่นชม ในภารกิจของพี่น้องอสม.มาโดยตลอด ซึ่งพี่น้องอสม.ทุกคนได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างดี บ่ว่าจะเป็นการดูแลพี่น้องประชาชนการป้องกันโรคการควบคุมโรคการรักษาพี่น้องเวลาเจ็บปะไข้ได้ป่วยในเบื้องต้นการดูแลพี่น้องนะครับการสื่อสารแจ้งข่าวไล่กระจายข่าวดีให้กับพี่น้อง ซึ่งถือว่าเป็นอาสาสมัครที่สุดยอดที่สุด ในโลกนี้ก็ว่าได้นะครับผมขอชื่นชมพี่น้องทุกคน แม้กระทั่งองค์การอนามัยโลกหรือ World Health Oganization เขาก็นำไปพูดทั่วโลกว่าอสม.ของประเทศไทยสุดยอดที่สุด ดังนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สนับสนุนนะครับส่งเสริมอสม.งบประมาณในการพัฒนาประสิทธิภาพและส่งเสริมศักยภาพพี่น้องอสม.อนุมัติให้ทุกปีนะครับนอกจากนั้น ยังได้ติดอาวุธให้กับพี่น้องอสม.ชุดตรวจคัดกรองโรคให้กับทุกหมู่บ้านและชุมชนเทศบาล 2,650 หมู่บ้านและชุมชนชุดตรวจคัดกรองโรค หมู่บ้านละ2ชุดและชุมชนละ2ชุดก็แจกจ่ายไปเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ขอชื่นชมพวกเราทุกคนมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นรับใช้สนับสนุนก็ยินดีที่จะสนับสนุนพี่น้องอสม.ทุกๆคนครับสวัสดีครับ